วันนี้เราจะมาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะฮะหน่อไม้ส้มนะครับแกงแบบอีสานอีสานนะครับ เราก็มีไก่มีพริกแห้งมีหอม มีข่ามีตะไคร้นะครับผม ตำพริกแกงลงไปนะครับแล้วก็มาเราจะมาสับไก่ ได้เนื้อไก่สัก ไม่ต้องใส่เยอะนะเรากะพอดีพอดีกับหน่อไม้เรานะครับเตรียมหน่อไม้นะครับเอาต้มน้ำก่อนนะครับต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เครื่องที่เราตำลงไปนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับพอน้ำเดือดเราก็ใส่ไก่นะครับใส่ไก่ลงไป เริ่มสุกนะครับไก่สุกแล้วครับ เราก็จะใส่หน่อไม้ดองนะครับลงไป เราก็จะให้มันเดือดสักหน่อยนะฮะปรุงเครื่องด้วยผงนัวอีกนะครับ เดือดใส่น้ำปลาร้านะครับผมเพื่อความนัวนะครับแกงแบบอีสานอีสานนะครับผม น้ำเดือดใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะครับชิมดูก่อนนะครับ แล้วก็มาชิมดูอีกทีรสชาติดีไหมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอม ใบแมงลักลงไปนะครับผม แค่นี้นะครับ รอให้เดือดสักหน่อยเป็นอันเสร็จนะครับผม นี่ครับคือแกงหน่อไม้ดองนะครับใส่ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม